อันนี้ขอเปลี่ยนนะครับผม Our dream come true นะครับผม ทุกคนเปียกไหมครับ ไม่เปียกนะนิดหน่อยนะ งั้นขอยิงอีกได้ไหมโอเคชั้นสามโดนไหมครับ ไม่โดนเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะเนี่ย ทุกคนครับแล้วก็อันนี้อยากจะบอกทุกคนนะครับผม วันนี้ เป็นแค่วันเดียวที่ผมจะ perform ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลูกบอลนะครับอย่าเอากลับบ้านเอากลับไปเลยครับผม ใครอยากได้เอาไปเลยครับเดี๋ยวขอฝากพี่ๆทีมงานโยนให้ทุกคนนะครับผม ทุกคนวันนี้สนุกไหมครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับโปรเจกต์สวยๆแบบนี้นะครับผม แบมแบม Dreams Come True ผมสัญญานะครับว่า ผมจะไม่ลืม วันนี้ ไปตลอดชีวิตนะครับผมผมสัญญากับทุกคนนะครับผม แล้วก็ ไม่รู้ว่าครอบครัวผมอยู่ที่ไหนนะครับแต่ว่า ไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ปะ เอ่ออยากก็ถึงคุณแม่นะว่าถึงมาม่าพี่เบียร์พี่แบงค์เบบี้นะครับอยากจะบอกว่า แบมแบมทำได้แล้วนะ หวังว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมผมและก็ทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมอยู่เนี่ย ผมว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมเราจะมีแต่ช่วงเวลาที่ดีมีแต่ความสุขไม่เหมือน สิบปีที่ผ่านมานะครับผม <laughs> เพราะว่า ผมว่าความน่ารักของแฟนคลับทุกๆคนเนี่ยทำให้หลายๆคนนะครับผมเปิดใจที่จะ และให้โอกาสที่จะรักผมในวันนี้นะครับผมวันนี้ เราทุกคนเราทำได้แล้วนะครับผม <laughs> เราทำได้แล้วนะครับ และผมสัญญาครับว่า ในอนาคตเนี่ย มันมีอีกที่หนึ่งครับที่ใหญ่กว่าราชมังนะครับ ไม่แน่ใจแต่เหมือนอยู่ที่อีสานนะครับผม หรือว่ารอบหน้าเรากลับมาทัวร์ประเทศไทยอีกรอบหนึ่งไหมสี่ภาค ไม่สิ ผมว่าก่อนหน้านั้นนะผมรอบหน้าถ้ามีโอกาส อันนี้มันเป็นฝันของผมเป็นฝันของพวกเราทุกคนนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็ยังเหลือ ฝันของอีกหกคนนะครับผมที่มันยังไม่เป็นจริงในตอนนี้ ถึง พี่มาร์คพี่แจ็คสัน พี่เจบีพี่ยองแจที่อยู่ไทยตอนนี้ด้วย ยูกยอมและพี่จินยองนะครับผม อยากจะบอกว่า น้องเล็กคนนี้มักเน่คนนี้ทำได้แล้วนะครับผม 우리 갓세븐 형들 유겸아 막내가 해냈다. 얼른 와서 우리 일곱 명도 얼른 여기에 씁시다. 많이들 보고 싶다. รอบหน้าสัญญาครับผมจะทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ต GOT seven นะครับผม And to all the international fans that came all the way here to my hometown, Thailand, I want to say thank you so much for all the love and support. Thank you so much for coming all the way. You know, Thailand always welcome you guys. Thailand always welcome everyone. It's the best city in the world. It's the best <clears throat> lovely city in the world. So I hope you guys in love in Thailand, in love my hometown. ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะครับผม และในวันดีๆแบบนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับ รูปเราถ่ายยังไงนะ ทุกคนขออากระบอกสูงๆหน่อยได้ไหมครับผม โอ้น่ารักมากเลยตอบด้วย เหมือนจะมีโดรนอยู่ข้างบนนะครับผมแน่โอเคครับ สวยไหมครับ โอเคทุกคนหนึ่งสองสาม Say cheese. Say double B. Say skirt skirt. Say 아가새.
เสียงหมดแล้วอ่ะ
괜찮아요? 감사합니다. 아 근데 이거 이쁜데 이거 한번 그 어, 본무대에서도 이렇게 찍어도 괜찮을까요?
พูดกับใครเนี่ย
알겠습니다. แล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่งนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมโปรเจกต์สวยๆแบบนี้นะครับต้องอ่าเอากลับไปอวด <laughs>
ประธานไม่มา
ลูกบอลอันใหญ่นี้จะมีคนเอากลับบ้านไหมครับ
มีอยู่แล้ว
นะครับผมก็เจาะเอาลมออกได้นะครับแล้วก็โอเค 그러면 카메라 한번 부탁드리겠습니다.
บงก็เยอะอยู่นะเนี่ย
โอเค
แต่เมื่อกี้เหมือนไม่ค่อยถือกัน
เอ้สวยมาก 혹시 다 나오나요? โอเคครับผมขอหนึ่งรูปสวยๆนะครับผมหนึ่งสองสามแล้วก็เดี๋ยวสีของคอนเสิร์ตขอเปลี่ยนเป็นสีแดงรอบหนึ่งด้วยนะครับผม저 빨간색 한 번만 부탁드리겠습니다. 하나 바꿀 수 있나요? 에 Area fifty-two นะครับผมมาหนึ่งสองสาม โอเค โอ้ สวยมาก ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ โอเคผมและจริงๆวันนี้นะครับผมนอกจากผมแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับผมตบมือให้กับ ทีมงานหลายๆคนนะครับผมก่อนเลยนะครับผมตบมือให้กับ ไอ เอ็ม อี Thailand ด้วยครับ ใส่ใจทุกคนมากๆเลยนะครับผมรอบนี้แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Abyss Company ด้วยครับ ขอเสียงให้กับทีม production ที่มาจากประเทศเกาหลีนะครับผมที่ไป World Tour กับผมทุกประเทศตั้งแต่ปีแล้วจนถึงตอนนี้นะครับผมทีม New Access ครับ ไฟแสงสีเสียงทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ พี่เป๋าเป้ด้วยนะครับ แล้วก็พี่กาสุดหล่อนะครับผม ครับผมแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ Hair Makeup Stylist ด้วยครับ ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะผมขอเสียงตบมือให้กับทีมพี่ๆแดนเซอร์ของผมด้วยนะครับ Come on guys ขอเสียงกับทีมแดนเซอร์ด้วยครับ 수고하셨습니다. 수고하셨어요. โอเคถ้างั้น เอ่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่าผมจะ ให้พี่ผู้ชายทุกคนเนี่ยเขาถอดเสื้อกันเขา เขา เอ่อตอนเพลงแรก Thank you Come Again นะครับผมเขาทั้ง diet ทั้งออกกำลังกายทุกวันไม่ดื่มไม่กินไม่ทำอะไรเพื่อโชว์นี้เพื่อวันนี้วันเดียวโดยเฉพาะเพื่อทุกคนเลยนะครับผมก็เสียงตบมือให้กับทุกๆคนที่ออกกำลังกายมาด้วยนะครับผม ถ้าผู้หญิงผู้ชายนะครับผมเราเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมสามสิบวันเนี่ยเราจะต้องถ่ายวิดีโอ ซิทอัพวันละหนึ่งร้อยครั้งแล้วก็ต้องเอาขึ้นในกลุ่มแชทนะครับผมว่า ทำจริงหรือเปล่าถ้าวันไหนคนไหนส่งช้าส่งช้าเนี่ยก็ต้องจ่ายวันละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ <laughs> ซึ่งคนแรกที่ เกินเที่ยงคืนแล้วไม่ได้ส่งคือผมนี่แหละครับ <laughs> พอดีติดงานนิดหนึ่งนะโอเคยังไงก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์กับ staff ทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับ guest พิเศษของเราในวันนี้พี่ซิกิอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับอากาเซ่ทุกๆคนที่มาเป็นส่วนร่วมในวันนี้แล้วก็ ทำให้ความฝันของพวกเราทุกคนเป็นจริงขอบคุณสำหรับความสนับสนุนแล้วก็ความรักที่ให้มาตลอดตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับผม ขอบคุณมากครับถ้างั้นพร้อมปาร์ตี้ต่อไหมครับผม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงอากาเซ่หน่อยครับ เพลงนี้ใครร้องได้ร้องตามด้วยนะครับผม Let's go.